โจทย์ข้อนี้ออกสอบแน่นอน ถ้าใครยังทำไม่ได้ ก็ไม่ต้องหวังจะผ่านชั้น x เท่ากับอะไร มันคืออะไรเนี่ย เราไม่เข้าใจเลย นี่ เธอไม่เข้าใจก็ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้น เงียบ อย่าส่งเสียงดัง ฮ่า ฮ่าทำไมยากจัง
โอ้ย ข้อสอบทำไมยากจัง ทำไม่ได้เลยอะ งงจนเวียนหัวไปหมดแล้ว <laughs> จำไม่ได้เลย คงตกอีกแน่นอน ถ้ารอบนี้สอบตกอีก ต้องโดนแม่ดุแน่ ๆ เลย <sighs> ทำไงดี เฮ้ย ใครโยนมาเนี่ย
กินซะสิ หวานหวานๆหน่อย เดี๋ยวใจก็เบาขึ้น
รุ่นพี่
บางทีเราก็ต้องหยุดคิดสักพัก แล้วค่อยเริ่มใหม่อีกที เพราะเธอไม่ได้แย่ แค่กำลังฝึกอยู่ ทุกคนเคยผ่านช่วงแบบนี้
ขอบคุณนะคะ